ใช่ค่ะมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคดีความกันบ้าง ความเครียดของคู่พี่น้องคู่นี้ค่ะ อย่างน้องนิกกี้ณฉัตรนะคะ กับเมาส์ BOY ค่ะ คู่นี้ก็เป็นคู่พี่น้องกันที่ล่าสุดเนี่ยถูกโกงเพราะอะไรเพราะว่ามีคนเนี่ยหลอกชวนไปลงทุนในเรื่องของการเทรดทอง
อืม
หลังจากนั้นค่ะสูญเงินไปหลายล้านกันเลยทีเดียว เจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าเครียดมากๆกับเงินที่จะต้องลงทุน และถูกเชิดเงินไปแบบมหาศาลหลายล้านเลยนะคะ ความรู้สึกของน้องนิกกี้กับน้องเมาส์จะมีความรู้สึกอย่างไร ฟังจากปากกันค่ะ
ก็เบื้องต้นนะวันนี้ก็คือผู้ต้องหานะฮะเขามาพบพนักงานสอบสวนนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะแจ้งข้อกล่าวหานะครับ แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวไป แต่พรุ่งนี้เจ้าพนักงานสอบสวนก็จะต้องส่งฟ้องนะครับ ไปผัดฟ้องที่ศาลนะครับศาลอาญาพระโขนงนะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทางนี้เราต้องการเงินคืนทั้งหมด นะครับจำนวน5.2 ล้านต้องการคืนทั้งหมดเป็นฉ้อโกงนะตามมาตรา341นะครับโทษจำคุก3 ปีปรับ60,000นะครับแต่เนี้ยทำหลายกรรมนะครับ ก็คูณไปนะครับ ก็โทษหนักนะฮะก็อยู่ที่ตัวเขาฮะก็ไปต่อสู้กันในชั้นศาลไม่ว่าจะ ให้ในรูปแบบไหนนะฮะเราก็ถ้าครบจำนวนนะครับ เราก็สามารถร้องทุกข์ได้นะครับ ถอนแจ้งความได้
ก็อยากให้เขาใช้เงินในครอบครัวผมมาพี่ผมสงสารแม่ผมสงสารน้องผมครับแค่นั้นเองก็โล่งขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับเขาครับเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยไม่ได้เจอ เขาเลยศึกษามากขึ้นครับเพราะว่าจริงๆพอเกิดเรื่องเราอ่ะมี FC แบบ DM มาหาเยอะมากแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าโอ้โหมีคนโดนโกงนี่เยอะมากอะไรเงี้ยครับก็จะทำรายการให้เป็นตัวอย่างให้กับคนดูครับเนี่ยครับเดี๋ยว ปีหน้าพี่แต่ตอนนี้ฝาก ท่านผู้ชมไปกดซับช่องผมก่อน
จำนวนเงินที่สูญไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ5,200,000 บาทก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ
อืม
ซึ่งนิกกี้ก็บอกแบบนี้ค่ะว่าถ้าเขาเนี่ยนำเงิน5,200,000มาคืนเนี่ยจะยอมความให้ แต่ถ้าไม่นำเงินมาคืนเนี่ยนะก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะว่าเงินนอกจากเงินของนิกกี้แล้ว ยังมีเงินของน้องด้วย
ค่ะ
ยังมีเงินของคุณแม่ด้วย
อื
คนในครอบครัวรวมทั้งหมดเนี่ยก็5
ม
ล้านกว่าบาทกันเลยทีเดียว
โอ้
เฮ้อขอให้ได้เงินคืนนะ เพราะว่าไม่อยากให้คนโกงเนี่ยมันไปโกงใครต่อใครอีก
จริง ค่ะแต่ถ้าสมมติอาจจะรอดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะแต่ถ้าไม่ได้ก็คือต้องเป็นเรื่องคดีความกันต่อไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะคะ
ค่ะ ใช่